แป๊ดค่ะไปรษณีย์มาแล้วนะคะ มาแล้วได้เสียค่าภาษี 800 กว่า 2 ชิ้นนี้ค่ะพี่แป๊ดขอบพระคุณมากนะคะ เดี๋ยวจะทำการแกะค่อยๆทำค่อยๆทำเดี๋ยวจะแกะก่อนนะคะ มี2กล่อง มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ FC ที่น่ารักของขวัญวันเกิดจากพี่แป๊ดส่งมาจากประเทศออสเตรเลีย ว้าว สวยจุงเบย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ของขวัญวันเกิดมาแล้วขอบคุณพี่แป๊ดออสเตรเลียมากๆนะคะ ออสเตรเลีย แกะแล้วนะคะ ชิ้นแรกเห็นแวบๆข้างใน พี่แป๊ดหนูตื่นเต้นมากเลย ขอบพระคุณค่ะ โอ้โห ของขวัญวันเกิดเห็นแล้วแวบๆอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวแกะอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยดึงออกมาเรื่อยๆค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เห็นมีรองเท้าด้วย <laughs> โอ้ยพี่แป๊ดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ แม่มีรองเท้าด้วย แล้วก็เห็นเสื้อแขนยาว ชิ้นที่สองแกะแล้วนะคะ พี่แป๊ดเห็นเสื้อแขนยาวนะคะเดี๋ยวมาลุ้นอีกนะคะ มาดูค่ะ กองแรกแกะออกมาแล้วนะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวเราดูชิ้นนี้ก่อนนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ มีอะไรเอ่ยในนี้ ก่อนอื่นมียา <laughs> แล้วก็มีกล่องอะไรเอ่ย ขอบคุณพี่แป๊ดนะคะ ให้ยามาด้วย เสื้อแขนยาว ว้าว สวยมากๆเลย พี่แป๊ดขอบพระคุณมากๆ อุ้ยอยู่ในกระเป๋า มีอะไรเอ่ย โอ้โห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 แอนแอนแอนเอ้า โอ้โหแอนแอนแอน <laughs> เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ นี่คือรองเท้า สวยมากพี่แป๊ด แล้วพี่แป๊ดรู้ได้ยังไงว่าหนูใส่รองเท้าเบอร์ขนาดไหนคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นๆ เดี๋ยวรองเท้าค่อยมาสวมทีหลัง <laughs> มาลุ้นของก่อน N N N ว้าว ขอบพระคุณพี่แป๊ดออสเตรเลียมากๆนะคะ นี่เป็นต่างหู สวยมากๆเลย ต่างหูเพชร เห็นไหมคะ สวยไหมคะ พี่แป๊ดต่างหูเพชร ขอบพระคุณค่ะ ว้าว นะคะ แล้วก็แหวนนะคะ แหวนเพชร ขอบคุณค่ะพี่แป๊ด แหวนเพชรสวยมาก ว้าว งามมากเลยค่ะ แล้วก็กำไลเพชร นะคะ โอ้โห พี่แป๊ดขอบพระคุณมากค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ลุ้นกันนะคะ เหลือเชื่อมากๆเลย <laughs> มันเข้านิ้วนางได้อะพี่แป๊ด โอ้ยซินเดอเรลล่า พี่แป๊ดค่ะ แหวนเพชรวงนี้เข้านิ้วนางหนูได้เลยอะ ทำไมพี่แป๊ดรู้นิ้วหนูอะ หนูไม่เคยส่งให้พี่แป๊ดดูเลยเด้อพี่น้องขาว่าเบอร์อะไรไซส์อะไร สวยมากๆเลยแหวนเพชร โอ้ยงามจริงๆเลย เข้านิ้วหนูได้พอดีเลยค่ะ พอดีเลยอีหลีได้พี่น้องขาบ้างเนี่ย โอ้ย นะคะ พอดีนิ้วเป๊ะเลย ว้าว เดี๋ยวดูกำไลนะคะ แอนแอนแอนแหวนเพชรจากพี่แป๊ดสวยมากๆ พี่แป๊ดขอบพระคุณมากๆค่ะ ต่อด้วยกำไลก็พอดีมาก <laughs> อันนี้เป็นสายผูกแขนนะคะ สายสิญจน์ผูกแขนสู่ขวัญเนาะไม่สบาย ก็เลยยังไม่ได้ถอดออก โอ้โห กำไลเพชรพี่แป๊ดสวยมากๆเลยค่ะ พี่แป๊ดค่ะ พอดีเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ว้าว อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้ เดี๋ยวใส่ต่างหูก่อนนะคะ อุ้ยดีใจพี่แป๊ดขอบพระคุณค่ะ ของขวัญวันเกิด ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ นี่ต่างหูของพี่แป๊ด ต่างหูเพชรจากออสเตรเลียสองข้าง จะใส่ไม่ถอดเลยนะคะพี่แป๊ด แล้วก็แหวนเพชรจากพี่แป๊ด กำไรเพชรอีกนะคะ เดี๋ยวก็สายสิญจน์สักพักหนึ่งก็ถอดออกก็สวยแล้ว ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆค่ะ เดี๋ยวมารุ้นนะคะ รองเท้าว่าใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าแหวนเพชรก็ไม่ได้วัดนิ้วนาง <laughs> กำไลเหมือนกัน ต่างหูเหมือนกันสวยเอ้ย มารุ้นรองเท้าซินเดอเรลล่า <laughs> มาพี่น้อง มาลุ้นนำกัน ซินเดอเรลล่าจะได้ใส่รองเท้าคู่นี้ไหม แอนแอนแอน แอนแอนแอน เดี๋ยวนะคะ ชุบ เอา รองเท้าคู่นี้จะได้ใส่หรือเปล่าชุบว้าว โอ้ยพี่แป๊ดขา ซินเดอเรลล่าใส่รองเท้าคู่นี้พี่แป๊ดสวยมากๆพอดีมากเลยพี่แป๊ด พอดีมากเลย FC ค่ะ โอ้ยพี่แป๊ดค่ะ รองเท้าสวยมากๆเลยค่ะซินเดอเรลล่าใส่ได้พอดีเลยเจ๊เปิ้ลสายฮาใส่ได้นะคะ ว้าวเหลือเชื่อ สัมมรุต นะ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  มาดูเสื้อกันนะคะสวยมากๆเลย โอ้ยดีใจพี่แป๊ดรองเท้าก็ใส่ได้แหวนก็ใส่ได้ใส่ได้หมดเลย เสื้อสวยมากๆพี่แป๊ดขา ยาว ยาวนะคะถึง ตะตุ่มเลยสวยมากพี่แป๊ดขอบพระคุณค่ะเสื้อแขนยาวแหวนเพชรสวย ตุ้มหูเพชรสวยค่ะเสื้อกำไลเพชรอีก นะคะ รองเท้าก็ใส่ได้อีกค่ะพี่แป๊ดอุ้ยเดี๋ยวมาลุ้นนะคะของไปกัน มาลุ้นนะคะกล่องที่สองของเรา นะคะ ดูว่าพี่แป๊ดส่งอะไรมานะคะ นี่เป็นเสื้อ สวยมากเลยพี่แป๊ดค่ะ เดี๋ยวเราแกะดูก่อนเสื้อสวยๆนะคะ FC สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวนะคะ แอนแอนแอนนี่คือกล่องที่สองนะคะ แว่นตา นะคะแว่นสายตาแว่นตา นะคะแล้วก็มีลิปสติกด้วยมีลิปสติกด้วยลิปสติก นะดูสิคะสีสวยจังเลยพี่แป๊ด ว้าว สวยมากๆเลยค่ะพี่แป๊ดขอบพระคุณค่ะ ลิปสติกสวยๆ แล้วก็มี น้ำยาขัดแว่น มียาบำรุงนะคะ แล้วก็มีครีม นะคะบำรุงกันแดดด้วย มีหอยทากมาร์กหน้าด้วยมีครีมมาร์กหน้าด้วยแผ่นมาร์กหน้า นะคะแล้วก็มีน้ำยา นะคะ ตัวนี้ต้อง เสื้อสวยๆรองเท้า แหวนเพชรกำไลเพชรเดี๋ยวจะใส่ นะคะ นี่ เดี๋ยวจะใส่ดู มาลองทีละชิ้นเลยคราวนี้ ขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆค่ะ เดี๋ยวมาลองแว่นกันแดดนะคะแว่นกันแดด ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ แว่นกันแดดสวยมากเลยค่ะพี่แป๊ดมาดูทานิดหน่อย เอาสักนิด ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆเลยค่ะ แว่นกันแดดต่างหูเพชร แหวนเพชร แว่นกันแดดสวยๆ กำไลเพชร ขอบคุณแว่นตา มาดามสวยๆด้วยค่ะ โอ้ สวยมากพี่แป๊ดหนูชอบมากเลยขอบพระคุณค่ะ สวยจริงๆเลย ลิปสติกสีนี้ก็สวย ต่อไป นี่ก็เป็นแว่นกันแดดนะคะ สวยมาก พี่แป๊ดขอบพระคุณค่ะเอ้ย ของขวัญวันเกิดนะคะ ประทับใจมากเลยนะคะ เราก็ได้ใส่อะไรที่แบบ <laughs> ใส่อะไรที่สวยๆนะคะ ขอบคุณพี่แป๊ดขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่แป๊ด แว่นตานี่ก็สวยนะคะ มองไปว้าวข้างนอก สบายตาทั้งสองเลยชอบมากเลยค่ะพี่แป๊ดขอบพระคุณค่ะ สวยค่ะ ต่อไป แว่นสายตา ชุบโอ้ยชัดมากเลยพี่แป๊ด ว้าว แว่นสายตาชัดมากเลยค่ะ แต่แหวนเขาพอดีจริงๆนะคะพี่แป๊ดเนี่ย แหวนพอดีมากเลยไม่แน่นนะคะ ไม่แน่นนะคะ ใช่ใส่พอดีสวยเลยค่ะ พอดีนิ้วเลย ไม่หลุดไม่แน่นอะไรเงี้ย กำไลเพชร ต่างหูเพชร แหวนเพชร แว่นตาสายตานะคะ ลิปสติกสวยๆ ขอบพระคุณพี่แป๊ดค่ะ พี่แป๊ดไม่ชอบให้ทาลิปสีแดงนะคะ แอนแอนแอนเสื้อสวยมากเลยค่ะพี่แป๊ด ต่างหูเพชรแหวนเพชร กำไลเพชรนะคะ เสื้อสวยจริงๆนะคะ สวยมากๆ มาหน้าหนาว แล้วก็วันเกิดนะคะ ของขวัญวันเกิด Japlesaiha นะคะ วันที่ 5 ธันวานี้ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆเลยค่ะ ต่างหูเพชร แหวนเพชร กำไลเพชร เสื้อแขนยาว2ตัวสวยมาก มาดามมาแล้ว โอ้โห โอ้โห มองไปข้างนอก โอ้โห ไม่แสบตาเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่แป๊ดมากๆค่ะ สนุกสนุก FC <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน สนุก สนุกนะคะกำลังเป็นมาดาม พี่แป๊ดค่ะ สวยมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ มองไปข้างนอกสบายตามากๆแล้วก็แว่นสายตานะคะ แว่นสายตาชัดมากๆเลยค่ะพี่แป๊ดว้าวสวย <laughs> ขอบพระคุณค่ะพี่แป๊ดขอบพระคุณมากๆนะคะ นะคะของทุกอย่างเลยนะคะพี่แป๊ดส่งมาให้มีวิตามินมียาด้วยนะคะยานะคะมี ครีมนะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าขวดนี้คืออะไรเป็นครีมบำรุงผิว เนี่ยค่ะ ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆเลยนะคะ บำรุงผิวโอ้โห ขวดนี้นะคะ เป็นน้ำยา เดี๋ยวต้องถามพี่แป๊ดน้ำยาขัดแว่นหรือเปล่าหรือเป็นน้ำหอมหรือเป็นอะไรนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนต้องถามพี่แป๊ด <laughs> ภาษาอังกฤษนะคะ แว่นกันแดดก็สวยชัดอันนี้เป็นแว่นสายตาชัดมากๆเลย นะคะมีลิปสติกสวยๆด้วย สีสวยๆชัดมาก มาแล้วค่ะเสื้อข้างนอกเสื้อข้างใน ตุ้มหูเพชร นะคะแล้วก็แว่นตากันแดดสวยๆแหวนเพชรสวยๆแหวนเพชรกำไรเพชรสวยๆสวยนะคะ เสื้อแขนยาวหน้าหนาวสวยๆแล้วก็เสื้อคลุมนะคะข้างนอกนะคะ สวยๆขอบพระคุณพี่แป๊ดนะคะของขวัญวันเกิดนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้พี่แป๊ดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วรวยอีกนะคะ ดูนะคะเหมือนซินเดอเรลล่าเลย <laughs> ใส่ได้เลยพี่แป๊ดขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นชุดพี่น้องขานี่ ขวัญฟ้าเอ้าจ๊ะเอ๋ ชุดสวยๆนะคะรองเท้าใส่ได้นะคะ สวยมากๆเลยพี่แป๊ดขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ของสวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณพี่แป๊ดนะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะคะ จะลงไลฟ์ โอ้ จะลงคลิปแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณของขวัญวันเกิดนะคะ แหวนเพชร ตุ้มหูเพชร กำไลเพชร แว่นตาสวยๆ กันแดดสองอันนะคะ แล้วก็สายตาหนึ่งอัน ครีมบำรุงผิวสวยๆ จากพี่แป๊ด แล้วก็ยาบำรุงนะคะ จากพี่แป๊ด แล้วก็ลิปสติกสวยๆ จากพี่แป๊ดนะคะ เสื้อกันหนาวสวยๆ นะคะ สองตัวจากพี่แป๊ด แล้วก็จะมีครีมมาร์กหน้านะคะ หอยทากจากพี่แป๊ด แล้วก็จะเป็นน้ำยาเช็ดแว่นจากพี่แป๊ดนะคะ น้ำหอมจากพี่แป๊ด ขอบพระคุณค่ะ สวยๆ รองเท้าสวยๆ จากพี่แป๊ด ขอให้พี่แป๊ดออสเตรเลียมีความสุขมากนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ Japlesaiha กระดิ่งดัง ขอบคุณพี่แป๊ดออสเตรเลีย ขอให้เป็นอภิมหาเศรษฐีตลอดปีตลอดไป ขอบพระคุณพี่แป๊ดค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ